ใจของตัวเอง มาถึงเส้นอาชีพที่มีต้นทางมาจากเนินอังคารด้านนอก ที่อยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจ เส้นแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทให้การทำงาน ใช้ชีวิตในเชิงรุกเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของความสำเร็จ แต่เขาก็จะมีความยืดหยุ่นอยู่ด้วย เพราะช่วงกลางของชีวิตที่มีความมั่นคงไปแล้วนั้น จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มีการเปลี่ยนอาชีพอีกครั้ง ต่อไปคือเส้นอาชีพที่เกิดจากเส้นสมองกลางฝ่ามือ นี่เป็นตำแหน่งที่เกิดอยู่บนที่ราบอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่าไปก่อนในช่วงต้นของชีวิต และความสำเร็จของชีวิตจะปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้นก่อนหลังอายุเลข 4ของเขาไปแล้ว ความอดทนจึงเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จของมือนี้ ที่บางคนอาจต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตปัญญาถึงจะเกิด และผลสำเร็จของการศึกษาและประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขา ก็จะบรรลุเป้าหมายในช่วงเวลานี้เอง สุดท้าย